บ่ได้เจอของบ่ได้เจอ
บ่เนี่ย
สี่เมตร
สวยงาม
เป็นบ่แม็ก
นะ
สี่เมตรบ่
สี่เมตร
บ่หลายดอก
มันมันก็จอแล้วมัน
มันมาเป้ชมพูนะคำบ่เป้ชมพูก็สิ
เอาไหน
เอ้ยบ่เป็นสมบูรณ์บ่เสีย
เบิดแล้วเบิดพอดำ
สองหน่วยเท่านั้นแหละ
นี่แม็ก
เลย
บ่เสียแล้วบ่เป็นสมบูรณ์
เอาล่ะ
มานี่
อ่านี้
มาดูใจ
มุนปั่นห้ำบัดเนี่ย
อืม
ทางอยู่กว่าหูอะไร
โอ้ยทางเลือกเอาเนาะก่อนเนาะ ขาวบ่แล่นนะ
โอ้
โอ้ยอ่อนโอ้
ยอ่อน
วะ
ลูกใด
มิกมิกมิกเฮ็ดมิกบัดเนี่ย
มาลูกใด
เบิดหลาย
เอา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 เนี่ย
ง่ายๆหลายใส่ดำมัน
โอ้
นี่เลยของแท้
มี
เอ
นะ
ดำมาดิเดี๋ยวเรามีตัวเลยนะ
้ยดำไปละ
ดำใช้สิได้ดำเนี่ยเนี่ย
โอ้ได้เบิ้ลเลยโอ้ชมพูเลย
อืมเสร็จรู้แล้ว
เกิดเลยดำมานะ
นี่ นี่
โอ้ยบ่ได้พุ่นทำเงินพุ่น
น้ำเงินคุณ
ไร
โอ้แลกมัดได้แลกมัดอีกนิดน้ำเงินนะ
น้ำเงินน้ำเงิน
ทำนี่กันดีบ่ลงก็ได้
แรกรถนะ
แลกกันละเสร็จดำนี่ละพุ่น
แตกเลย
ดำบ่ได้แลกดอกเฮ็ดรถ
ก็แลกคือเก่าน่ะ
ลงออกไป
อันนี้
โอ้ เริ่มแล้วเว้ยเริ่มเขับฟักแล้วเว้ย
แลกรุ่นแล้ว
ได้อีกขึ้น
หลาย
อีก
ไม่ต้องจม
มีหุ่นอยู่
เบิดหลายคือแบบ เฮ็ด
เออ
ไอ้อีกเม็ดหนึ่งบ่
อู้แข็งเลย
ยังก็เอาคือเก่า
ครบเลย
โอ้ยติดจริงซ้ำแม่งเลย
เอาเอานี่
สิ่งเก่าคือเรา
นี่
เอาได้ป่ะ
เย็น
เออเอารถ
ครับ
เย็นเย็นออกด้วยความมั่นใจ
เอาแค่ลงมาซื้อ
ออกด้วยความมั่นใจ
โอ้เสียวกับขาวมึงเว้ย แทงในนอกพี่สนองก็บ่เสียว
บอลปล่อยซื้อคำมันสูดได้อยู่
เออเกือบขาวเปลี่ยนอีกแล้วนะ ไม่ใช่เงินนะ
ว่าจีเหรียญลูกพี่ย่านไปตายลงทุนเป็นคน เอาบาด
อ้าว
มันบ่
เลย
ความเด็ดไว้อีกแล้วเว้ย
มันคือมีแต่ฟ้อนอ้อมหูเถอะวะ
อัดอัด
ไม่นะ
ลอย ห้าเมตร
สี่
ดี
สี่สี่เม็ดที่หาแทงบ่ลง
ห้าตัว
ที่หาบ่ลง
อ่า
ได้ระบอกค่าน้ำเด็กมึงได้สองชุด
ห้าเมตรตัวสองชุดดำกับแดงหนึ่งเนี่ย
หายังแดงลง
แดงบ่
แดงสุดท้ายบ่ลงโอ้ย
แดงลง
เห็นได้บักเห็นได้นับบอกเขาบักบิ๊กเห็นได้
ได้ของแดง
เม็ด
เออ
นี่ได้ไหมขาวบ่เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวผมโอนให้นี่
อยู่หมกเบกก้อนก็ได้เป็นนึงอ่ะ ทำมาต้นท้อนก่อน
นี่กูกินไว้นี่โอ้ย
อ่า
เออ
โอ้ยยังวะ
อ้าเกี่ยวไว้ตัวแม่
กินเงินมึงได้หน่วยนั้นงามมึงหั่นนะ
หมุนนี่ละรุดอะเลือกเอาทางเลือกตรงกลางตรงกลางก็ได้หมุนนี่ก็ได้น่ะ
บ่พูดถึงว่ากินน้ำเงินมึงหั่นมึงได้หน่วยพุ่นงาม
แก่นเขาอ้อมหูนั่นเนาะ
เออ เออ
มึงฟ้อนนี่บ่อ้อมโพ้นนะฮะ
สี่ละหาปกติละหาโอ้ย
มึงฟ้อนนี่บ่อ้อมโพ้นนะ
ดีเลยอ่ะ
หลายแม่เอ้ยเจ้า
เอาใส่ว่าน้ำอ่ะ
อุ้ย
เด้อมาตั้ง
โอ้ฟันหมา
ว่าอยู่หลอดอยู่นี่มันก็จิ้มอยู่บน
เดี๋ยวใครอยู่
ตรงนี้หลอด อันนี้หลอดที่ทิ้งมาอยู่เมื่อกี้นะ
โอ้มีพาดดำว่ะ
แม่นเนาะ
อะไรเนาะ
เขาไปบ้านที่เขาบ่ได้โต
โอ้ลุงเบิ้ลก็ว่าเอาแล้วตอนนะ
ได้ดอกสาม
ตามเม็ดเอาแล้ว
จาน
แม่
เงินนี่แม่
บ่ค่อยเอาดิ
มาเอาบอก
เขาบ่ให้
บอกนิก
<laughs>
เขาบ่ให้บอกนะ
ซ้ำกูนะบอกนิกซ้ำกูนะ
เขาบ่ให้บอกลูกน้องเขาให้เอาแต่เงินอย่างเดียว
แบ่งไว้กันคนละสามสิบเหมือนกัน <laughs> คนละสาม
ก็ละสี่สนอก
หกสิบ
หกสิบเด้
เฮ้ย มึงมันเขียวลงหูแม่ม
แปดสิบ
โอ้ได้สามเม็ด เบิ่งเงินเนี่ยเขาใจเขาได้ก็เบิ่งได้ไปดิ
หนึ่ง
หกที่ขายหกนั่น
สอง สาม
โอ
สี่
้
เอาหกสิบเลย
เขาเขาเขาแจ้งลงสามเมตรเจ้าที่เขา
ของเจ้าของเช้าหนึ่ง
เจ้าก้อนแล้วใครอีกอ่ะ
ลาบของเจ้าของใส่น้ำมันก็เลยหลาย
เนี่ยนี่ถามว่าเนาะ
ไม่เห็นเนี่ยเลยลงเลยบ่ มันกันอยู่เนาะในนั้น
อยู่ขาพี่แหละเพื่อมาบังน้ำเงินพี่แหละ
ไปดูแล้ว
อยู่ บังน้ำเงินทั้งบังดำนี่พี่แหละ
เห็น
โอ้โห เอาลงอยู่บ่
มาบัดนี้
เออ
สวย
มาบัดนี้
เงินไปสอง
เดี๋ยวจ่ายทีเดียวจ่ายทีเดียว
มานี้ มานี้
โอ้ใจบ่พอเลยนี่
โอ้พอละ
เบ็ดดิ
ถึงหนา
โอ้หนาม
หาแล้ว
โอ
จัง
เดียว
โอ้ยเสีย้ใจเสียใจซะนะ
ยว่างสนุกเออเออเห็นเห็นผู้ใดฮ้อ
โอ้ยแม่งเอ้ยอ่อนแท้
เสียใจเสียใจ
มันบ่สู้กัน
อย่ามันก็เสร็จ
ไปหน่วยนี่เขาเรียก
บ่หวานนะ มันถือฝนเลยเด้หน้าฝนบ่
โอ้ยามนี้บ่หวานดอก
เกณฑ์นี่แหละเนาะ
หวานบักหนา
โอ้
เด็กน้อยแนะนำออกมาขาย
หนาหนา
ถึกหนา
ใส่เกลือ
มัน ยังว่าอร่อยเนี่ย
ใส่เกลือก็บ่เป็นตาใส่มันบ่ส้มอีก
ถึกบาง ถึกบางตรงนี้แหละ
<laughs> โอ้บาง
พอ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 หูนะยอด
โอ้ยเอ้ยอยู่นี่ซะนะ
อ้าว
เอ้ยหลวงดี
ของเขาจนบ่ฮอนะเมื่อวันเมื่อวานละหน่วยหลายหลายกินจูนี่ละ
เต็มหน่วยบ่
บ่ได้
เครื่องหน่วยอยู่บ่
บ่หลง บ่หลงไป มัน
แม่นบ่
มือ
ครบแล้ว
มือนั่นส่งวังเปล่าลงไปบาดเจ็บมือนี่ส่งมือหนึ่งเลยนะมือเนี่ย
ยุงต่ำเข้าไปข้างหน้านี่ก็เข่าอยู่ด้วยน่ะ
ตอนน่ะ
แกนนี่น่ะเขียวออกอ่ะ
เออ ว่าเต็มเต็มหน่วยเข้านะ
ส่งมือหนึ่งเลยนะมือนี่นะ
เฮ้ย
โอ้ยไปเตะเนาะยามันไป
เออมานี่มึงมานี่
คันบ่เตะนี่กันดี
ถ้ามันต่ำดันไปข้างหน้า
อย่าเว่า
พุ่นเด้น่ะ
พร้อมกันนะแม่เข่าด้วยน่ะ
แหงได้อย่าเว่าแหงได้พอสู้คนมาเล่นน้ำเด้อ
ที่ใดอีก
เราแห้งเลยครับ
โอ้คือไก่ลูกพี่
เอา ก็มวยเหมือนสามลูกแล้วเนี่ยกูนั่งมึงอยู่นี่
โอ้ย
จอย
เบรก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 
มันสามหน่วยแล้วเนี่ยเบาอยู่เนี่ยสามหน่วย
โอ้
มานี้ลงเต้าความแล้วบ่
เออว่ะ
แจ้งสนุกอย่างอ่อนหัว
สามหน่วยแล้วนะ
ใส่คนละมุม
ประตูบ้านกูดูอ่ะ
อ่อนแล้วบ่
อืมตัวลี่เฮานี่ล่ะ
อ่อนแล้วก็ต้องโดนละอ่อน
มาก็ไผ่ละ
เกี่ยวละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวพอดีเกี่ยวพอดี
ขั้วพระละ
ยิงดำ
ใหญ่เขาแก่มันแก่ง่ายโพดเลย
นะอยากอยาก
หยอดเลย
เจ็บ
หยอดเลยมันแก่ง่ายอยู่แล้ว
ยำได้บ่
มันลงอ่ะนะ
มันสนุกก็แก่ง่าย
ใจต้องพานไปตัวเออ
เด็ก
ไม่น้ำคือ
ใจพานไปมันบ่ลงเนี่ย
ทางคุณ
น้ำแท้เลย
จักน้ำไปแดงน้ำทาง
มึงใส่เสียรุ่นไว้ผมนี้นั่นน่ะ
ใจต้องพาไป
ได้เมื่อไปเอาเงินเทื่อนึงแล้วนะลงไปลงไปไม่เห็นมือยุ่น
เออ
ใส่
คนละเหลี่ยมดิ
แดงตัว
ลูกที่เต็มใบไว้
มีน้ำน้ำกินบ่พอ
น้ำคือ
น้ำคือผมบ่ได้คือครับ
ต้อง
ต้อง
หาหลอกหมันเด้อ
น้ำเกลือ
ต้องถามนะครับ
บ้านเจลาบ
เราอยู่ได้เนี่ยคุณนายคุณคืออยู่ได้ได้เอามา
บ้านเจลาบกับบ้านเจหนิง
แบ่งให้เราหน่อยไหมแบ่งให้เราครึ่งเลย
ก็บอกก็บอกนั่นน่ะขนาด
เฮ้ยบอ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 บพี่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 
บ่มีผมเขากินแล้วเขาพรรษา
แต่นี่แหละ
ท่านบอกเขาพรรษาได้กึบมันแล้ว
เออ
บ่
ยานกูแทง
โอ้ที่
เราแล้วเขามาไว้
ไม่ได้
เรามีแล้ว
เนี่ย
นี่กระบอกไม่คือ
ไหน
มาต้อย
สอนมันแทงแล้วนั่นบ่สอน
มีจ่าเงินเฮีย
เงินเฮียเบิด
สนุกกับของ
เปล่าจะว่าแพงเนี่ยคนมาแล้ว
โอ้ยเฮียแต่แต่เมื่องานเผาตัวโตคุณ
ลงไป
ได้แล้วล่ะ
โอ้ยไม่อยากกินเสื้อขาวพอดีเลยนะ
ไม่ต้องมากินในเสื้อขาว
เสื้อขาวอ่อนนะมื้อนี้นะเสื้อขาว
อ้าวรูยาวเลยหยุดไม่ต้องเบิ่งเรื่องหูกลางนะ
ปล่อยไปต้อง
รูยาวเลยรูยาวเลย
เราเราจำหนังว่าได้ระบอก
บ่รู้แล้วบ่ฮู้ไผแล้ว
มันว่า
ถามแล้วแม่เราฮู้ว่าไปเป็นไผบ่ถาม
การดียุ่นการดี
ได้บ่ถาม ถามแล้วมึงรู้ว่ารู้จักไปบ่บางเนี่ยรู้จักเจ้าหั่นนะ
ตัว
ครับผม
เราจำผมได้บ่เนี่ย
การดียุ่นการดีแก
นั่นจำไว้ว่ะ
นุก
ว่าอันนี้เนี่ย
อันนี้จะลืมชื่อ
เอา
นี่เนี่ยตัว
โอ้เห็นบักหลายหามเลย
เห็น
นี่ลืมบ่ซื้อ
เห็นนะ
กลับเนื้อ
เยอะละสู้ได้
เราลืมซื้อเบิดอีหลีจ้ะบักนี้เด้เนี่ยบักรอๆเนี่ย
ที่หน้าบ้านเจ้าน่ะ
อ้าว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 
บักรอๆเนี่ย
จังหวะ
เขาเซาให้กินเหล้าแล้วเขารณรงค์เลิกเหล้า
รอๆนี่ก็จำซื้อบ่ได้อะเนาะ
เห็น
บ่ได้
พอดีสู้บ่
จำบ่ได้แล้ว
บังบัวปาดหนารถทำเขาเมาน่ะนั่นละกูมักก็อุ้ยแห้งหน่อยหนึ่งว่ะ
ว้ายเขามันน่ะถือไว้เขา
ตัวที่ตัวเดียวก็ศูนย์มาดิ
ถือไว้เขาไม่จ่าย
ครับแมนแมนแมนอยู่ที่นี่
เฮียไปแล้ว
แมน
เขามันอันตราย
น้ำเนาะเฮ็ดซั่นเนาะ
คือเราแง่ยาว
เบิดเบียก
จะเจอบ่
พูดแล้วยางแบบสวนสวนยัดเริ่มมันเนี่ย
ปล่อยว่าแม่อย่างเงี้ยครับ
สวนยัดพูดแล้วอยู่ตรงข้าม
ปากว่าถามอยากเจอบ่เงียบกิ๊บเลย ข้างข้างข้างใครเนาะกุ้ง นั่งข้างๆคือเนาะ
ปล่อยว่าแม่อย่างปล่อยว่าคักว่าแม่ใช่แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันเนาะ สนุก
นู่นนะอยากเจอคนใส่เสื้อแขนยาวอะนะ
ยกมาจากใบได้ไหม
วับ
มันเรียกเป็นว่ะ เรียกเป็นว่ะ
ยกมาจากใบได้ไหม ไปซื้อ
ใส่ได้ไหมเนาะ
เดี๋ยว แกงยางมาหมดเลยหมอตกยางกรีดยางอยู่ กินได้อยู่อ่ะ
มันน่ะบอกอ้วนเบ้าไทยอยู่นะ
อะไรนี่
เอา จ่ายมาแม่
บักอ้วนบ่ไทยบ่
อ้วนเบ้าไทย
ครับ
จะมาจะใส่วะ
ผู้หนา
แม่พัน
อ้วนเบ้าไทยน่ะไป
เลยนะ
แม่บรรจุกระสุนบรรจุกระสุนให้มือปืน
บรรจุกระสุนมาสู่จะเข้ามา
ไทยเราเป็น
ได้ไหนเนี่ย
นี่มี
ใส่เพชรบุญบ่โดนนี่ อยากให้มือปืน มือปืนเริ่ม
ตาลายแล้วนะ
ไปเรื่อยๆครับ
มึงหายแล้วบ่ขาวเลยเนาะเนาะ บ่ได้เอาเงินมานะกู อืม
อันนี้ก็
โอ้โหเนี่ยคนนี้เยอะ
ขอจากเช้า
คนนี้เยอะ
บ้าเด้อตัวเราละ
เอาเขาเขาบอกว่าเยอะไง
ต้องชี้ว่าผมบอกผมแค่หน้าเดี๋ยวผมแค่หน้าเดียวให้เรา
ขอเนาะ
ขอน้องเองเนี่ยจะได้
ไหนป่ะแต่ผมไม่มีตังค์นะ
พอพอจะให้เราหลาย
มูมามูมาได้นกเป็นหางยาเลยขาด
คนเดียวคนไหนวัน
เราให้สิในพร
พลังเงินคำแก้ว
พอพอแล้วพอแล้ว
มาหลายคนตายเด้อ
ท่านอยากได้อีกหันมาเอาเขาบอกรอ
ไปเด้อ เอาก็ไผ่บอก
คนนั้นไม่ได้กินอีก รอรอนะพอ
เดี๋ยวมันเสียบกันดีพร้อมนี่ บ่ลงก็เลยมาอยู่พี่ละ ลงแห้งเด้อ เออมันจะบ่มา
มันไม่ลงมันไม่ลงจริงๆอ่ะ
เออบ่ลงกับกันดีถ้ามันแห้งมันสิมาโจพี่ว่างั้นนะ
เนี่ย
อืม
ก็ได้ค่อยๆนะ
บอกกระจายปลาเก็บแล้วเนี่ย
บ่ลงก็ตามมันนั่นนะพ่อต้อย
ไม่ลง ไอ้ไอ้เด็กกินลกนี่ไม่ลงหรอก
นี่แหละ
บ่ฮู้จักลูกมักบ่สู่เจ้านะเออบ่ฮู้จักลูกมากกว่า
มากก็ สาวาท่านเจ้าสิได้บุญอยู่ดอก
อืม
ได้ตัว
แต่ว่าคันให้ฮอดร้อยหนึงหันเจ้าสิบ่ได้บุญน่ะ
ที่ได้บาป
แล้วสิได้บาป
แล้วอยู่ใต้ขวดใหญ่
เจ้าเจ้าบาทสิบบาทได้บุญเด้ใครบ่ได้
ลูกเต้าเล่าได้แล้วเป็นผู้ใด
เอาตุลี่นะเจ้าบ่ฮู้อะ
แค่นี้ก็บ่รู้เลย
อันนี้ยังจำบ่ได้อยู่นะ
ยังจำบ่ได้นะ
เราตาบ่ดีซื้อ
บ่ฮู้จัก